จะแม่นสวยงามคักเนาะ แดงแดงเพื่อนๆดู แดงสวยงามมาก ข้างบนเขาก็ไม่แดงหรอก ยอดเขาจะออกเขียวๆเนาะ แต่ว่าตรง ตรงข้างล่างนี่แก่ อิมูแกริฮีวิลลีวีนี่ อิมู แกริฮีวิลลีวีนี่ ชื่อของเขา ชื่อของเขา วีนี่ก็วายแดงอะไรเพื่อนๆ อิมูแกริฮีวิลลี วีนี่ สวยเพื่อนๆเอ้ย นี่แหละวันๆยายแมวก็หลงไหลอยู่แต่สีแดงๆนี่แหละ สวยงามเพื่อนๆ งามจริงๆ แล้ววันนี้ท้องฟ้าน่าอัศจรรย์มากเลย ท้องฟ้าสวยงามมากวันนี้ แจกเพื่อนๆดู เนาะ บ้านเราก็มีแหละ แต่ว่ามาอยู่นี่เห็นอะไรสวยงามก็ถ่ายเก็บไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตของยายแมวนะคะ เพื่อนๆไม่ว่ากันนะ มีโอกาสได้อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ นั่นแหละยายแมวก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ สิ่งดีๆที่สายตาเราเห็นแจกเพื่อนๆดูเนาะ แจกกันดูเพื่อนๆเลย จากกันไปด้วย อิมูแกริฮีวิลลีวีนี่ ชื่อของเขาค่ะเพื่อนๆ นั่นเด็บ๊ายบายนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมค่ะเพื่อนๆ เขาสวยงามมากยายแมวก็เลยเอาไป แจกเพื่อนๆดู แดงแดงเพื่อนๆแดงสวยงามมาก ขอให้มีความสุขค่ะ วันนี้สุดสัปดาห์แล้วคือว่าวิกลลบปุใกล้กิเล มอยมอยเฮเฮเฮปามอยกา สวัสดีนะคะ